นะคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของสาวน้อยร้อยล้านนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาค่ะเข้า 7557 นะคะถ้าผู้ใดได้ตามน้องสาวน้อยร้อยล้านอยู่ทุกงวดนี้ ก็ถือว่าสถิติน้องนะเดินดีมาตลอดเข้าทุกงวดนะคะ มีหลุดงวดเดียวคืองวดที่เป็นหวยสัญจรนะคะคุณผู้ชมพึ่งหลุดไปเนาะ งวดนี้น้องก็ได้ฝากแล้วเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นชุด 3 ตัวแตกแล้วก็ชุดเลขมีที่มานะคะ รวมกันในคลิปเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังเสียงจากน้องนะคะ ว่าได้ตัวไหนมาฝากนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์และใช่ให้กดแชร์นะคะ และก็น้องเบลขอฝากผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ คือมีคุณผู้ชมถามมาว่าทำไมไม่บอกราคาด้วยล่ะอะในคลิปนี้น้องเบลก็บอกราคาไปเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมมี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แคลเซียมนะคะ แคลเซียมบำรุงกระดูกและฟันนะคะ กระปุกละ 550 บาทนะคะ ก็คือผู้ใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาสอบถาม 12 Oil Plus นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายและสายตานะคะ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้นะคะนี่ สำหรับสายตานี่ตาเป็นต้อหินต้อลมต้อกระจกนะคะ หรือว่าสายตาพร่าตามัวนะคะ ทานตัวนี้นะคะ ทานดีนะคะ กระปุกละ 490 บาทจ้า ต่อไปนะคะเป็นเซรั่มวิซีหน้าใสนะคะอันนี้น้องเบลขอ confirm เลยค่ะ เพราะว่าใช้ตัวนี้นะคะ คือใส่ดี เพราะว่าปกติแล้วน้องเบลใส่ เซรั่มตัวอื่นนะมันจะเหนียวบ่ซึมไวแต่ว่าตัวนี้เนี่ยซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยค่ะ เซรั่มขวดละ 390 บาทนะคะ 1 ขวดบรรจุอยู่ที่ 15 มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปนะคะเป็นครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดใยไหมนะคะ ตัวนี้ก็ป้องกันแสงแดดนะคะ SPF 55 PA บวกบวกบวกนะคะน้องเบลก็ใส่ตัวนี้อยู่นะคะ ปกปิดริ้วรอยนะคะ นี่ปกปิดกันแดดแล้วก็ถ้าเราก็จะหนาเนียนเลยนะคะก็ทาแป้งทับไปเลยค่ะคุณผู้ชม กันแดดหน้าเนียนนะคะ กันน้ำด้วยนะคะ ใส่ดีค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ 390 บาทเหมือนกันนะคะ ซื้อเป็นเซตนี้อยู่ที่ 780 บาทนะคะ โอนส่งฟรีนะคะ ใครสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาหาน้องเบลได้เลยนะคะ ที่ ID Line นะคะ 789 BELL 789 นะคะ ทักแชท add ไลน์ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องเบลว่างจากงานแล้วมีเวลาแล้วจะเข้าไปตอบทีหลังนะคะ ทุกแชทเลยนะคะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จากสาวน้อยร้อยล้านนะคะ
จ้า
พี่ลืมสนิทเลยนัดไว้บ่ายโมงตอนนี้4 โมงเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้บ่าย 3
ใช่
เลทไป2 ชั่วโมงโอ้โหลืมสนิท
เป็นไรยังทัน
สัญญาณไม่ค่อยมีเลยค่ะ
งานด้วยเนาะ
สัญญาณ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
เป็นเสียงขาดขาดอะค่ะ
ตอน เอ๊ะ อันนี้ได้ยินไหมคะ
ตอนนี้
ขาดไหม
จ้าตอนนี้ได้ยินแล้วเมื่อกี้เสียงขาดขาดหายหาย
อ๋อ โอเคค่ะ
ที่คุณผู้ชมเรียกร้องมานะคะบอกว่าให้ตามสาวน้อยร้อยล้านให้หน่อยมาแล้วนะคะวันนี้นะ
จ้า เดี๋ยววันนี้หนูขอรวมสองชุดเลยนะคะเพราะว่าไอ้เลขมีที่มาเลขมันน้อยมาก จ้ะ
รวมชุดไหนบ้างคะวันนี้
เป็นชุดเลขมีที่มากับสามตัวแตกจ้ะ
อ๋อ ชุดเลขมีที่มาก็เข้า5775ชุด3ตัวแตกก็เข้า75อ่ะงวดที่ผ่านมาเต็มๆเลยนะคะใครได้ดู
ใช่
เข้าเต็มๆเลย ก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะพี่ว่าถ้าเราตามสำนักไหนก็อยากจะให้ตามสำนักนั้นนะคะบางที อยู่ดีๆก็คือสำนักนี้เข้าอยู่ทีนี้พอเห็นอาจารย์อื่นมาก็อยากจะไปตามอาจารย์อื่นแล้วก็ ลืมเลขที่จริงถ้าเราตามของสาวน้อยร้อยล้านจริงๆนะ
ก็เปลี่ยน
ถือว่าถูกทุกงวดนะคะมีหลุดไปงวดนึงเนาะงวดก่อนหรือเปล่าหรืองวดไหนนะ
หัวใช่จำได้เลยไอ้ชุดหัวสัญจรอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะมีหลุดไปงวดเดียวแต่ว่าได้ยินว่างวดนี้สัญจรอีกใช่ไหมคะ
ใช่ เอออันนี้หนูไม่แน่ใจ
พี่เห็นพี่อ่านคอมเมนต์ว่า FC บอกว่าหวยสัญจรอีกเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อือันนี้หนูยังไม่ได้ข่าวมาเหมือนกันแต่งวดที่แล้วว่าหนู ได้ข่าวมาตั้งแต่ต้นๆเลยว่าเออไม่ต้องหนักนะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ แต่งวดนี้ยังไม่แน่ใจว่า มันใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเราเข้าไปหาข้อมูลหลังจบคลิปเนาะ
ได้
จ้า วันนี้นะคะรวมชุดเดียวเลยนะคะเลขมีที่มากับ3ตัวแตกรวมในคลิปเดียวเลยนะคะ
จ้ะ
จ้าพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะชุดเลขมีที่มานะคะ
เลขมีที่มา
เน้นจ้ะ เน้นเลยเลขเดียวก็คือ249
249
ใช่เลขเดียวแล้วก็กลับก็จะมี924
924
492จ้ะ
อ๋อหมายถึงว่าฟันให้เม็ดเดียว249แล้วก็ให้หมุนเล่น6ประตูถูกต้องไหมคะ
ใช่แต่ที่หนูหมุนให้จะมี924กับ492
924กับ492เหรอคะที่แรกบอก249
492ค่ะ หมายถึงว่าเลขหมดนะคะผม
924 กับ492โอ๊ยตายแล้วฝนตก FC จะได้ยินไหมเนี่ยบันทึกเสียงฝนตก ฮัลโหลจ้า
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่จ้าเมื่อกี้ต้องขออภัย FC นะคะเดี๋ยวย้ายที่แป๊บนึงค่ะเมื่อกี้ฝนตกมาหนักมากคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมเหมือนว่าเหมือนเราจะบอกเลขถูกมันเลยมีอุปสรรคมานี่นะ
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่นะคะตัวที่หนูเน้นนะเป็น249
อ๋อ
ตัวเดียวเลยแล้วทีนี้หนูกลับให้2ตัวก็คือ924กับ492
อ๋อ ตัวเน้นคือ249แล้วก็ที่น้องกลับให้จะมี924กับ492นะคะ
จ้ะใช่แล้ว
จ้ะ
แต่จริงๆกลับหมดเลยมันก็ไม่เยอะนะ
ใช่เม็ดเดียวเองจะหมุนเล่น6ประตูก็ได้นะคะ
แล้วก็มีอีกนิดนึงเป็น2ตัวนะคะจะมี02 24แล้วก็09
02 24แล้วก็09
จ้ะ
ค่ะ
เท่านี้เลยชุดมีที่มา
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นชุด3ตัวแตก
ชุด3ตัวแตกนะคะ
จ้ะจะมี403 408
403 408
658แล้วก็758
658แล้วก็758
จ้ะ ตัดเล่นที่หนูเอาแค่หนูเน้นเนาะหนูก็จะตัดให้ก็มี04 08
ค่ะ
2 28
จ้า
ค่ะแล้วก็86 87
86 87จ้า
จ้ะ ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะที่หนูเน้น ที่หนูชอบส่วนตัวก็จะเป็น408
408
ใช่แล้ว
ก็คือชุด3ตัวแตกนี้ฟันแค่หางเดียวคือ408ถูกไหมคะ
แต่ว่าไอ้403 658ก็คือมันก็น่าเล่นหมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนถามว่าเราอยากจะเน้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเน้นตัว408
ชอบส่วนตัวเนาะชอบส่วนตัว
จ้ะ
แล้วเลข2ตัวนี้มีชอบพิเศษไหมคะ
ที่ชอบนะคะก็จะมี04 08 28
04 08 28 และชุดเลขมีที่มาให้เลข2ตัวมา3หางนี้ชอบชุดไหนเป็นพิเศษคะต้องถามแบบนี้เนาะชอบชุดไหนเป็นพิเศษ
หมายถึงว่าเทียบสองชุดเหรอคะหรือว่า
ที่น้องให้มามี02
เฉพาะสอง
24 09เลขมีที่มานะคะ
อ๋อ 24ค่ะ
ชอบ24ในคลิปนี้นะคะของน้องสาวน้อยร้อยล้านก็ ให้รวมคลิปเดียวเลยนะคะจะมีชุดเลขมีที่มาแล้วก็ชุด3ตัวแตกปกติแล้วเราจะแยกเป็นคลิปเป็นคลิปเนาะ
จ้ะ
จะไม่รวมกัน ตอนนี้ก็ท้ายคลิปแล้วให้น้องสาวน้อยฝากถึง FC ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่สักนิดหน่อยค่ะ
ค่ะก็ เหมือนเดิมค่ะขอให้เลขเข้านะคะใครเล่นเลขหนูก็ขอให้ แตกสองตัวสามตัวนะคะจากที่เมื่อกี้มี ฝนฟ้าเข้ามาขั้นก็ อาจจะเป็นสัญญาณว่า อาจจะถูก นะคะก็ขอให้ถูกแล้วก็รวยกันทั้งช่องเลยนะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์เซรั่มกับกันแดดของหนูด้วยนะคะใช้ดีมากใช้ดีจริงๆค่ะฝากด้วยค่ะ
จ้า แอดไลน์ไปที่ ID เดิม
ได้ ID เดิมก็ @168WRBBK มีแอดด้วยค่ะ
จ้า @168WRBBK นะคะ นี่คือน้องเบลยืนยันได้ว่าเซรั่มใช้ดีจริงๆค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ซึมเร็วจริงๆต้องยอมรับตัวนี้จริงๆเพราะว่าใช้มาหลายตัวแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วถึงไปเจอบางตัวที่มันเหนียวแล้วก็ซึมยากมาก
อืม ค่ะ
ใช่
พี่เบลก็ทาเช้าเย็นได้เลยเนาะมันไม่เหนียว
ใช่ค่ะใช่ไม่เหนียวจริงๆซึมไวค่ะอันนี้ก็คือการันตีจากน้องเบลใช้เองแล้วก็เลยอยากจะ เป็นตัวแทนของน้องสาวน้อยเลยค่ะ
ค่ะใช้ดีจริง
จ้า ใช่ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวน้องสาวน้อยต้องไปทำธุระต่อนะคะต้องรีบก่อนจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ๆ
คลิปหน้าคือคลิปซองครุฑแดงนะคะใช่ไหมคะ
จ้ะใช่แล้วค่ะพุธแดงมาใกล้ๆประมาณ1 วันเนาะก่อน
ก่อนหวยออก1วันเป็นประจำนะคะใครที่ติดตามก็คงจะทราบอยู่แล้วนะคะ
จ้ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ